วันนี้จะพามาชมโพเจ็ดสีนะครับ ผมกิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนกิ่งนี้ผมทำโดยการควั่นไว้หนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วก็มา พุ่มขุยมะพร้าว หนึ่งอาทิตย์นี่เห็นรากเลยนะครับผม เพราะว่าโพเจ็ดสีนี่เขาจะเป็นไม้ที่ออกรากเร็วนะครับ รากเยอะนะครับผม โพเจ็ดสีนี่ไม่เหมาะแก่การเอาไปทำบอนไซจิ๋วนะครับผม <coughs> เหมาะแก่การทำบอนไซไซส์กลางไปถึงใหญ่นะครับผม เพราะว่า เขาเป็นไม้ที่ ใบใหญ่นะครับ ก็เลยไม่เหมาะแก่การจะเอาไปทำไม้จิ๋วนะครับผม หน้านี้นี่ยิ่ง ตอนนี้ยิ่ง ออกรากเร็วรากเยอะด้วยนะครับ จะทำการตอนก็ต้อง ควร ใช้หน้านี้เลยนะครับผม จะเหมาะมากครับ